เอาแล้วว่ะโมโหโมโหใส่เลยใส่เดียวนี่ไงเรา เอาว่ะเฮ้ยอัปเกรดมานี้มีการใช้ลำโพงนะครับวงแหวนลำโพงไปจับกุมอ่ะ โอ้ เสียงแม่งโคตรหลอนเลยเหมือนเหมือนแบบเพิกหนังผีอ่ะ โอ้มาจริงด้วยแล้วมันรู้มันรู้ ไฮสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay คลิปนี้เราก็อยู่กันกับ Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่ สามสิบเจ็ด part ที่ สอง ของคุณ dom studio หลังจากที่
Wow.
part ที่แล้วนะ part ที่ หนึ่ง ใช่ไหมเป็นการต่อสู้กันของพวกตัวเล็กๆนะครับพวกแบบคิริโตะพวกแบบคาเมล่าตัวเล็กๆตัวจิ๋วๆนะครับ Assassin drill man อะไรพวกนั้นไปปะทะกับพวก mutant skibidi ในข้างในอ่ะเพื่อจะไปช่วยเอ่อ drill woman นะครับหลังจากนั้นก็ตัดจบไปใน อี พี นี้ไม่รู้ว่าจะต่อกันตรงไหนนะครับเนื้อเรื่องจะไปตรงไหนก็มาติดตามรับชมกันได้เลยใครที่ยังไม่กดติดตามให้การฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย มาครับ อี พี ที่ สามสิบเจ็ด part ที่สอง เริ่มมาถึงคือ อ๋อนี่ตามมาช่วยแล้ว แล้วก็เจอกับ ไททัน drill man เมื่อกี้คือไททันคาเมล่ากับไททันสปีกเกอร์ตามมาทีหลังใช่ไหมตามไททันทีวีมาทีหลัง แล้วเจอไททัน drill man ครับไททันสปีกเกอร์เล็งปืนใส่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่คนข้างเดียวกัน อย่าอย่าเจ้าเคยทำร้ายข้า เอาแล้วว่ะโมโหโมโหใส่เลยใส่เดียวนี่ไงเรา เอาว่ะเฮ้ยอัปเกรดมานี้มีการใช้ลำโพงนะครับวงแหวนลำโพงไปจับกุมอ่ะ โดนนะโดนนะง้างปืน ไททันคาเมล่าบอกว่าเดี๋ยวก่อนแล้วก็ฟัง ฟังเสียงอ๋อข้างเดียวกันใช้ได้ใช้ได้ทำไมถึงรู้ว่าข้างเดียวกันวะ ฟังไปฟังอะไรมาเมื่อกี้ อยากจะรู้ อื้อไม่พอใจ แล้วก็ อะไรเอ่ย ทำไมหันไปทางนั้น ไม่หันไปทางนู้นน่ะน่าไปที่ฐานนี่เออเนี่ย ไททันคาเมล่าไปแล้วครับที่ฐานแล้วก็ไททัน drill man มุดไปไหนก็ไม่รู้ไททันสปีกเกอร์ก็ตามน่าจะตามไททันคาเมล่าไปนะคาเมล่าไปก่อนนะครับ อันนี้ไททันทีวีเจอกับ ปูวิทด็อกเตอร์ปึ๊บโดนยิงใส่โอ้โหเป็นไฟด้วยเหรอยิงปุ๊บแล้วมัน ทำไมมันโดนเผาไปเลยอ่ะ อุ้ยเลเซอร์แบบใหม่เหรอเนี่ยยิงปรื๊ด สวนกลับนะครับเพราะว่าไททันทีวีอ่ะเขามีความจุดเด่นเรื่องแบบพลังงานอยู่แล้วที่อก มีคนมาช่วยครับ ช่วยฝั่งสกิปเอ้ย แล้วนี้ท่าใหม่เหรอ black hole เค แล้ว Titan Camera มาถึงแล้วครับ ช่วยเปล่า อ้าว ไม่ใช่ Titan Speaker ที่ตามมากลายเป็นพวกลูกกระจอก ลูกกระจอกเฮ้ย แล้วนี่ ไอ้ mutant Skibidi อันตรายละ มันง้างปืนพกละ เข้ามาแจมเปล่า หรือมันรอจังหวะอยู่ เมื่อกี้คือ Titan Camera เห็นปะวะทุกคน อาจจะมีการ war กันอยู่นะครับ Titan Speaker จะมาช่วยไหม ไปช่วย ไปช่วยเพื่อนหน่อย อ้าว เงาดำๆอันนี้ใครเอ่ย เพื่อทีวีเหรอ อ้าว แล้วไม่พุ่งไปทางนั้นน่ะ Titan Speaker ผิดฝั่งเปล่า ง้างหมัด แล้วก็ต่อยไปหนึ่งทีใครเอ่ย อย่าบอกนะว่า อ๋อเพื่อ Skibidi หรอ นี่ไง Skibidi ด้วย ให้ด้วยนะครับ บินก่อน บินก่อน ไอ้นี่มันน่าจะบินไม่ได้ปะ โอ้โห หน้าตาคนเอ้ยดัด ดัดฟันด้วย <laughs> โอ้โห ตัวอะไรวะหน้า แต่ตัวใหญ่อยู่นะทุกคน ตัวเนี้ย อาจจะตึงอยู่ นี่เจอพลังคลื่นเสียงไปก่อน แล้วก็พุ่งเข้าไปครับ จังหวะนี้ Titan drill man ก็มาช่วยด้วย มุดดินขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปครับ คือทำไมกว่าจะมุดดินมา แล้วก็วิ่งเข้าไป จังหวะนี้ขึ้นมาเลย เอาว่ะทุกคนเกาะไหล่ แล้วก็เป็นภาพโคตรจะเท่เลยครับ จังหวะนี้ยังไงง้าง slow ทำไมมันเป็น slow แบบนี้ โอ้โห แล้วก็มืด จอมืด อ้าว เฮ้ย อ๋อ คลิปมันยัง run อยู่ใช่ไหมอ๋อ ยัง run อยู่ อันนี้เป็นฉากอะไรมีประตูด้วย อ๋อ ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของ เอ่อ โฟโต้อะ ไอนี่อยู่ที่บ้านนะเนี่ย ดูแลเด็กอยู่
You have a
ซีเพนมาทำอะไร
for not
มีเหตุผลที่ดีที่จะไม่เข้าร่วม หวังว่าแกมีเหตุผลที่ดีที่จะไม่เข้าร่วมการต่อสู้นะครับ โฟโต้คาเมล่ายังไงปึ๊บ อธิบายอะไรไปอ่ะ
Understood.
เข้าใจแล้ว น่าจะบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพากให้เลย อ่าพอดีแบบว่าไม่สบายนิดหน่อยอ่ะมันบอกว่าเข้าใจแล้ว แล้วก็เดินไป ซีเพนก็เดินไป นี่ฮะเด็กจริงด้วยลูกของหัวหน้า mutant Skibidi โอ้เสียงแม่งโคตรหลอนเลยเหมือนเหมือนแบบเฮือกหนังผีอ่ะอู้มาจริงด้วย แล้วมันรู้ มันรู้ ไอ้นี่มันรู้ เอ้ยทำไมวิ่งไปทางนั้นอ่ะไม่วิ่งไปหาโฟโต้อ่ะอุ้ยโฟโต้โอ้โหก่อนจะวิ่งอยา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 
I demand to know
ข้าอยากรู้ว่าทำไมเจ้าถึงทรยศ
why you betrayed.
ก็มันไม่มีอะไรนี่ก็มันเป็นแค่เด็ก
Friend,
เพื่อน
I was not filled with emotions.
ข้าไม่ได้เต็มไปด้วยอารมณ์
As it has always been.
อย่างที่เป็นมาโดยตลอด นะ
One of them survives,
ถ้าพวกนั้นรอด
one of us
พวกเราคนหนึ่งจะต้องตาย
dies. Use logic,
ใช้ตรรกะคิดบ้างดิ คิดบ้างดิ
please. I don't want to kill you.
ข้าไม่ อยากจะฆ่าแก
Even if
อันนี้แกน่าจะหมายถึงโฟโต้ปะ
we win, I won't laugh.
แม้ว่า จะชนะก็ไม่หัวเราะ
If we lose, I won't
แต่ถ้าแต่ถ้าแพ้ก็จะ
cry. I'm
ไม่ร้องไห้เอาว่ะ
just a project to stop
ข้าเป็นโครงการที่จะหยุดยั้งโครงการ
another project.
อื่นอ๋อ
Even the way
อันนี้โปรแกรมมา
I speak has no emotion.
แม้คำพูดข้าจะไม่มีอารมณ์ แต่นี่มันเป็นแค่เด็กนะ ปล่อยไปเถอะ มันไม่มีอะไรหรอก
I am hoping for you to understand.
หวังว่า หวังว่าจะเข้าใจ
I cannot ignore my
ข้าไม่สามารถเพิก เฉยต่อภารกิจได้
mission.
เข้าใจอะไรมันเข้าใจยาก นี่มันก็เป็นแค่เด็ก ดูซะมั่งดิว่ามันเป็นแค่เด็กเนี่ย
Oh,
เข้าใจไหม
maybe you're right.
โอ้ บางทีอาจจะ
Maybe I should change my mind at some point.
พูดถูกข้าควรจะเปลี่ยนใจนะจุดหนึ่ง
Ah, ah, ah.
เฮ้ย มันหัวเราะน่ากลัวมาก เฮ้ย
Get the f out of my way.
ออกไปจากคางของข้า เฮ้ย แล้วบีบ ตายเลยเหรอ เกิน ไอหมอนี่มันโรคจิตเกินละ เฮ้ย แล้วแล้วน้อง
Don't run.
แล้วน้องหนี แล้วน้องหนี
I don't like to chase.
อ๋อวิ่ง ข้าไม่ชอบวิ่งตาม โอ้โห มันยิงปืน มันสาดปืนโกนโดนว่าเลือดเต็มเลย โดนนก โดนนก โดนนกอยู่ โดนคนปะวะ แค่อยู่ในบ้านมึงยังสแกนเจอ ไอ้นี่มันโรคจิตมาก ไม่มีสัญญาณนะครับ ตรวจไม่พบ อุ้ยน้องยังอยู่ น้องยังอยู่ บอกเลยว่าเชียร์ฝั่งน้อง บอกเลย แล้วก็จบ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับ Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่ สามสิบเจ็ด part ที่ สอง ของคุณ dom studio เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะ ส่วนตัวมองว่าใน อี พี นี้มีประมาณ สอง ส่วนหลักๆนะ ส่วนแรกๆก็คือจะเป็นการบอกว่า titan drill man อ่ะได้กลับมาที่ฝั่งพันธมิตรแล้ว เออ ตอนแรกก็ไม่รู้นะครับ titan speakerman กับ titan cameraman จะโจมตีด้วยซ้ำ เออ แล้วก็มีท่าใหม่ด้วยนะ titan speakerman อ่ะมีการแบบเอาลำโพงไปจ่อควบคุม โอ้โห แบบลองขยับดิกูยิงแน่อะไรประมาณนั้นนะฮะ สุดท้ายตรงกลุ่มนี้ก็แยกกันไปนะ titan cameraman ก็บินไปหา titan tvman ใช่ไหม titan speakerman ก็บินตามไป ส่วน titan drill man ก็ขุดหลุมลงไป อันนี้ไม่รู้จะไปไหนนะตอนแรกอ่ะตัดไปทางฝั่งของ titan cameraman ที่กำลังบินไปใช่ไหมก็ไปเจอกับพวก mutant Skibidi ด้วยนะครับ mutant ไอที่เป็นอัปเกรดมาตัวใหญ่ เอ้ยเป็นตัวเล็กๆอ่ะ แต่ว่ามีมดปลวกอะไรมาอีกเต็มเลย อันนี้น่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุด fight นะครับ จุดต่อสู้ แล้วก็ titan tvman ที่สู้กับปู่วิทย์อ่ะ ปู่วิทย์ก็เหมือนจะสู้ไม่ค่อยได้นะ และแถม titan tvman ก็มีท่าใหม่ด้วยนะครับ เออ เป็นท่าแบบ black hole ฟุ่มดูดที ไอ้พวกมดปวกหายไปหมดเลย skibidi อ่ะ เออ แล้วก็อ่า titan Speaker ที่บินกำลังจะตามมาถึง ก็ต้องแวะไปจัดการกับไอ้ skibidi ตัวใหญ่ก่อนนะครับ มีดัดเหล็กดัดฟันด้วย อันนี้เป็นการร่วมมือของ titan speakerman ใช่ไหม แล้วก็ titan drill man น่าจะเป็นการแบบร่วมมือกันในรอบแบบนานมากอ่ะโอ้โหกว่าจะมาเจอกันกว่าจะมาร่วมทีมกันนะ น่าจะเป็นจุด fight อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วคุณดอมก็ได้ตัดไปทางฝั่งของโฟโต้คาเมล่านะครับ ที่กำลังดูกับอยู่กับหนูน้อยอ่ะ หนูน้อยเด็กของเอ่อไอ้พวก mutant skibidi อัปเกรดอ่ะที่เป็นหัวหน้า เออที่เป็นลูกอะครับ นั่นอ่ะไอ้พวกไอซีเพนก็ไปถามเว้ยว่าแบบเออทำไมไม่ไปเข้าร่วมสงครามมีเหตุผลอะไรสุดท้ายซีเพนก็ไปเจอหนูน้อยเว้ยแล้วก็จะฆ่าไอ้โฟโต้คาเมล่าก็ไม่ยอมเว้ยเอาตัวไปบังนะครับ สุดท้ายไอ้ซีเพนก็เลยแบบบีบฆ่าเลย มันบอกว่ามันเป็นโปรแกรมมาเพราะว่าต้องทำลายภารกิจอื่นอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ไปยิงเด็กด้วยทุกคนไปยิงเด็กปรืดแต่สุดท้ายไอ้เด็กก็ยังรอดไปได้นะครับ หนูน้อยก็ยังรอดไปได้ บอกเลยว่าเราเชียร์หนูน้อยอ่ะเออนะใครเชียร์ฝั่งไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะใน อี พี นี้ ใครที่ยังไม่กดติดตามให้การฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ chincplay ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ไปก่อนละ บ๊ายบาย ไอซีเพนนี่คือโรคจิตมากเลยเนาะเออทุกคน